ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ และผู้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูพวงมณีนะครับ ก็ยัง พามาดูพวงมณีกับสานฝันปรับปรุงดินนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เพื่อนยังแตกยอดดีอยู่ นี่นะครับ เป็นสานฝันปรับปรุงดิน ที่เราเอามา ใส่โคนต้นทุเรียน เป็นหน้าดินแดงนะครับเพื่อนๆ เราก็ใช้ใบกล้วยปลก ความชื้นไว้หน่อยนึง ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ยัง แตกยอดได้ดีอยู่ นี่เป็นพวงมณีนะครับเพื่อนๆเป็นพวงมณี เป็นพวงมณีก็ ปรับปรุง สานฝันใส่สานฝันปรับปรุงดินลงไปนะครับ แต่เราปลูกไว้ในตะกร้านะครับ เดี๋ยวอีก ปีหน้าครับเดี๋ยวเราก็จะทำโค เพราะว่า เมื่อจะมีพี่เลี้ยงนี่ครับเราก็พรางแสงมันไว้นิดนึง แล้วก็มีต้นกล้วยต้นฝรั่งนะ แล้วอีกประมาณสัก2 ปีเราก็จะเอาออกนะครับต้นกล้วยนี่เราขุดออกหมดแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ งามยังแตกยอดแตกอะไรดีอยู่นะครับ ใส่สารปรับปรุงดินลงไปเดี๋ยววันนี้ว่าจะฉีดยาอยู่ เขียวดีครับเพื่อนๆ ก็ทำรากทำ อะไรให้ดีอย่างเดียวครับทุเรียนปรุงดินอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะใส่ตะกร้าคือใส่ตะกร้าแล้วมัน กำจัดวัชพืชง่ายนะครับมัน วัชพืชขึ้นมาแล้วก็กำจัดง่ายๆนะครับเพื่อนๆ อย่างเงี้ยมายืนอย่างนี้แล้วก็ดึง ปลูกน้อยๆครับปลูกน้อยปลูกน้อยก็ให้เน้นหน่อย เน้นหน่อยครับเพื่อนๆ ปลูกไว้กินเองปลูก5 ต้น 10 ต้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็สนใจสานฝันปรับปรุงดินเพื่อนๆก็โทรมาได้นะครับ 062-567-8114 นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆสำหรับปลูกทุเรียนเล็กนะครับ ปลูกทุเรียนเล็กเลยนะครับทุเรียนใหญ่ก็ มีนะครับ3 ปี 4 ปีแล้วก็มีนะครับมีสานฝันปรับปรุงดิน อีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ทุเรียนเล็กต้องเน้นก่อนเน้นก่อนนะครับทุเรียนเล็กเราต้องเน้นก่อน เน้นในการ ปรุงดิน อะไรอะไรจ้าอะไรเงี้ยครับสารปรับปรุงดินเรา ก็มีส่วนผสมไข่ตัวลงไม้ฮิวมิกเร่งรากกระชากใบ แล้วก็หน้าดินแดง ที่เขาเพาะทุเรียนขายนะครับ เป็นหน้าดินแดงละเอียดนะครับ ที่เขาเพาะทุเรียนขาย ที่เพื่อนๆ เอาไปปลูก ก็ที่แกะถุงออกมาครับนะครับ ดินแดงๆแบบนั้นเลยนะครับเราจะผสมไปให้นะครับ มันจะของมันเลยนะครับบนดินของจันทบุรีเลยนะครับไอ้ดินตัวแดงๆนั่นนะครับ เพื่อน สนใจก็ติดต่อสอบถามก็โทรมาได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ